สนใจไปนั่งรถเล่นด้วยกันไหมครับ
เย้ นี่เหรอที่เรียกว่าความรักอะ ความรักของฉันอะ มันต้องมาคู่กับรถหรูๆ ไม่ใช่เดินย่ำตอกต่อยแบบที่คุณทำอยู่
สวัสดีครับ สนใจไปนั่งรถเล่นด้วยกันไหมครับ
ไม่อะครับพอดีว่าพวกเรากำลังรีบ
สนสิคะ
เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ยแพท
คุณแค่ อยากได้เพื่อนไปแก้เหงาใช่ไหมคะ
ครับ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่อะครับ ก็เลยอยากจะหาเพื่อนใหม่ๆ ไว้ทำอะไรที่มันสนุกสนุกอะ แต่ว่าไม่มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้นนะครับ
เห็นไหมคะเจ้านาย แพทบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรหรอก
แพทแต่ว่า
แพทสัญญานะคะ ว่า มันจะไม่มีอะไรแน่นอน แต่ถ้ามีแพทจะรีบแยกตัวออกมาเลยค่ะ
ก็ได้แพท
เย้ ถ้างั้น ไปกันเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันแพทนะคะ ว่าแต่เราจะไปขับรถเล่นกันที่ไหนนะคะ
สวัสดีครับ ผมเบนะครับ ผมว่าวันนี้เราไปที่บ้านผมกันดีกว่า
แพท นี่มันหมายความว่ายังไงอะ นี่พวกคุณกำลังจะไปไหนกันเนี่ย
เจ้านายคะแพทอยากไปบ้านเขานะคะ
ไม่ได้นะแพทคือ
นะคะเจ้านายแพทอยากไปจริงๆนะคะ
แต่ผมว่ารถมัน
นี่คุณพูดอะไรนะ ผมไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ พอดีว่ารถผมมันแรงอะครับ นี่คุณ ผมว่าเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างน่าเบื่อเลยนะ
นะเจ้านายเราไปกับคุณเบนะคะนะ
แพทแต่ว่าเราแทบจะไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำนะแพท
แพทรู้ค่ะ แต่ว่า เราไปแค่แป๊บเดียวเอง2 ทุ่มก็กลับฉันสัญญานะคะ นะ
เอาเถอะนะคุณ มาด้วยกันเถอะ ผมรับรองว่าสนุกแน่ๆ บ้านผมอะมันไม่ใช่บ้านเช่าธรรมดานะครับ แต่เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับปาร์ตี้สุดๆเลยอะรับรองว่าคุณต้องชอบแน่ๆ
ผมว่า เราจะนั่งกันไปไม่หมดนะครับ ผมดูแล้วเหมือนจะนั่งได้แค่2 คนเลยอะ
เออขอโทษทีนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งไปซื้อของมา งั้นเอาอย่างนี้กัน คุณตามที่อยู่นี้มานะครับ แล้วคุณนั่งแท็กซี่ไป น่าจะเร็วกว่านะครับ แล้วเจอกัน พร้อมจะลุยหรือยังจ๊ะแม่สาวน้อย
โอ้โห สวยจัง คุณเบย์ที่บ้านคุณเหรอคะ
ใช่ครับ นี่บ้านผมเอง
ว้าว
ผมต้องมาทำงานที่นี่6 เดือนนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เก็บเอาไว้อะ อันที่จริงผมก็มีบ้านทั่วประเทศเลยนะครับ ประมาณ10 หลังได้
10 หลังเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันยังตกแต่งไม่เสร็จนะครับ ผมว่าจะเพิ่มบาร์ตรงนู้นนะครับ
บ้าเหรอ
แล้วก็ สระว่ายน้ำตรงหลังสวนนั่นนะครับ
สระว่ายน้ำด้วย
แต่มีอีกมุมหนึ่งที่พิเศษที่สุดเลยนะครับ นี่ก็คือมุมพิเศษที่ผมบอกคุณไปเมื่อตะกี้นี้เอง <coughs> ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะติดตั้งเสาโพแดน คือผมชอบผู้หญิงที่ลีลาครับ
แล้วฉันเคยเล่าให้คุณฟังไหมคะว่า ฉันเต้นรูดเสาได้ด้วยนะ เพื่อนๆชอบเรียกฉันว่านางแมวยั่วสวัสด
อะไรนะแพท รูดเสา ตะกี้คุณบอกว่ารูดเสาเหรอ ไหนคุณบอกผมว่าคุณจะไปเรียนเต้นไง
มันก็เต้นเหมือนกันนั่นแหละเจ้านาย ชื่อมันอาจจะดูไม่น่าฟังเท่าไหร่
โอ้โห นี่คุณเป็นนักเต้นเหรอครับเนี่ย สุดยอดไปเลยว่ะ อย่างนี้ ลีลาการเต้นของแพทเนี่ย ต้องเด็ดมากๆเลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเชิญทางนี้เลย งั้นคุณก็แสดงฝีมือการเต้นให้ผมดูหน่อย นั่งลง
เต้นเหรอคะ
ใช่ครับ
คือ
เดี๋ยวนะ
แต่มันไม่มีเสาโพลแดนนะคะ
อย่างคุณเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกนะครับ
หยุดเลยนะผมบอกให้พอได้แล้วไง
โอเคฉันลองดูก็ได้ค่ะ
หยุดเลยนะ ผมบอกให้พอได้แล้วไง
ใจเย็นดี มันก็เป็นการเต้นรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะเจ้านาย คุณก็ช่วยทำตัวให้มันรีแลกซ์หน่อยสิคะ เอาล่ะ อย่างแรก เราก็จะ ดึงดูดความสนใจให้กับผู้ชาย เพื่อให้สายตาของเขา หยุดอยู่ที่เรามากขึ้น
ตอนเนี้ย ผมละสายตาจากคุณไม่ได้เลยนะครับ สาวน้อย
แพท ผมไม่ชอบที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เลยนะ คุณพ่อด้วยแพท เฮ้ย บอกให้พอไง
เฮ้ยใจเย็นหน่อยดิวะ
และหลังจากนั้น เราก็ เอนไปข้างหลังเล็กน้อย เพื่อกระตุ้น ให้เขาสนใจเรามากขึ้น
แพท เราไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้เลยนะแพท
และสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือ อารมณ์ เราต้องทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจตัวเอง
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ยว่าเธอจะเป็นคนแบบเนี้ย
แล้วถ้าเราทำแบบนี้ เราก็จะได้ผู้ชายมาครอบครอง
นี่แพทอย่าผมบอกว่าให้หยุดไง
นี่นายทำอะไรเนี่ย มันเพิ่งเริ่มเองนะ
ทำอะไรของเจ้านายเนี่ย ปล่อยแพทนะ
ผมถามหน่อยแพท ทำไมคุณถึงกล้าทำตัวแบบเนี้ย ทั้งๆที่ผมอยู่ต่อหน้าคุณอะ เอางี้ คุณไปหยิบกระเป๋ามา เราจะกลับกันเดี๋ยวนี้
เธอจะไม่ไปไหน เธอจะไม่ไปไหนกับนายทั้งนั้น
ทำไม
ทำไมอะล่ะ เพราะนายมันห่วยไง คนอย่างแพทอะเขาคู่ควรกับคนอย่างฉันมากกว่า
ก็จริงที่คุณเบพูด
แพท แต่ว่าผมรักคุณนะแพท
นี่เหรอที่เรียกว่าความรักอะ ความรักของฉันอะ มันต้องมาคู่กับรถหรูๆ ไม่ใช่เดินย่ำตอกต่อยแบบที่คุณทำอยู่เนี่ย ความรักของฉัน มันต้องคู่กับบ้านหลังใหญ่ๆ คุณมีบ้านหลังใหญ่ๆไหมล่ะ แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นคุณจะพาฉันไปเลยนะ หรือว่าคุณอาย ที่คุณจนอะ
แพท ผมว่า คุณกำลังตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่นะ
ไม่เลย ความผิดพลาดครั้งใหญ่ของฉันก็คือคุณนั่นแหละ คุณเบคะ แพทอยากอยู่กับคุณเบ2 ต่อ 2อะค่ะ คุณช่วยรีบไล่เขาออกไปทีหน่อยได้ไหมคะ
ผมว่า เขาไม่ไล่ใครไปทางนั้นแหละครับ นอกจากเขาจะได้รับคำสั่ง
นี่มันอะไรกันอะ
คืองี้นะแพท เบเนี่ย เขาเป็นคนขับรถส่วนตัวของผม ก็ บ้านหลังเนี้ย มันก็บ้านผม คุณว่าตลกปะ
เดี๋ยวนะ คุณพูดอะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ตลอด3 เดือนที่ผมคบกับคุณมา ผมก็ ปกปิดเรื่องฐานะของตัวเอง แล้วก็ บริษัทที่ผมไปทำงานอ่ะ มันก็คือบริษัทของผมเอง แพท ผมจะบอกอะไรคุณไว้อย่างนะ เวลาที่คนเรารวยมากๆเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังในการเลือกคนที่จะมาอยู่ข้างๆและนี่ก็คือบททดสอบของคุณแพท
เจ้านาย นี่คุณล้อฉันเล่นหรือเปล่า
ก็อย่างที่เห็นนะแพทคุณไม่ผ่านการทดสอบ
ไม่นะคะ เจ้านายที่รักคะ
ผมจะบอกอะไรคุณไว้อีกอย่างนะ ถ้าคุณทรยศความรักเพื่อเงินน่ะ ในที่สุดคุณก็จะไม่เหลือใคร เบ พาเขาออกไปที
ไม่นะคะเจ้านายอย่าทำแบบนี้กับแพทนะ
นี่ของคุณครับ
เจ้านาย
เชิญครับ